วันนี้เมนูไข่เจียวกุ้งสดค่ะ แล้วก็มีแกงจืดหมูสับค่ะ ยังไม่หมดค่ะ เหลืออีกหนึ่งเมนู อันนี้ก็เพิ่งอบเสร็จเหมือนกัน เป็นไส้กรอกค่ะ หอมมาก เกรียมๆแบบนี้ค่ะ กบชอบ หม้ออบลมร้อนธรรมดาเหมือนบ้านเราเลยค่ะ แบบนี้จะไล่น้ำมันได้ดีมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ข้าวสวยร้อนๆค่ะ คนไทยเนาะขาดไม่ได้ข้าวสวยค่ะ <laughs> วันนี้ทำอาหารไทยๆค่ะ เดี๋ยววันหลังค่อยทำอาหารแบบฝรั่งเนาะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับกบค่ะ แม่บ้านเบลเยียมนะคะ วันนี้จะเห็นว่ากบมาพร้อมกับแสงแดด ใช่แล้วค่ะ วันนี้แสงแดด สิบเจ็ดสิบแปด องศา ก็อุ่นค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มุมเดิม ห้องเดิม ที่เดิม เอ่อ กบไม่แน่ใจว่ากบจะได้ออกไปข้างนอกไหม เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่เช้า แฟนกบก็มีประชุม แล้วก็มีทำสัญญากับเจ้าของบ้านสี่หลัง กบก็เลยสี่นัดนะคะ สี่นัด แต่ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าสี่กี่หลัง แต่สี่นัด ทีนี้กบก็ต้องรอประมาณสี่โมงเย็นค่ะ แฟนกบบอกว่าจะพาไปช้อปปิ้ง ไปเดินซื้อของ ไปเดินดูของอะไรพวกนี้นะคะ คือมันมีบางอย่างที่ที่กบอยากจะซื้อครั้งที่แล้ว แล้วมันไม่มี เอ่อ ก็เลยคราวนี้ว่าอาจจะไปเดินดูสักหน่อย แล้วก็บรรยากาศมันก็ดีด้วยค่ะ แดดออกแบบเนี้ย กบก็ยังรู้สึกว่ากบเย็นอยู่นะ แต่ว่าฝรั่งบางคนน่ะเขาก็เตรียมกางเกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นออกมาเดินแล้วค่ะ เขาไม่หนาวเลย ถ้ากบได้เข้าเมือง เดี๋ยวกบจะถ่ายรูปบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ฝรั่งเขาแต่งตัวหนาวกันหรือเปล่า <laughs> ส่วนเรื่องโควิดที่นี่นะคะ เอ่อ ไม่ได้ใส่หน้ากากแล้ว แต่ถ้าใครจะใส่ก็ได้ ก็เป็นเรื่องของคุณ ไม่มีปัญหาค่ะ เอ่อ แต่บางครั้งกบก็ใส่ ถ้าเดินในห้างกบก็ใส่ แต่ถ้าเราเดินตามถนน เอ่อ ข้างนอกก็คือไม่ต้องใส่แล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าได้ไปที่ไหนบ้าง เพราะว่าเหลือเวลาก็อีกไม่กี่ชั่วโมง มันก็ค่ำมืดแล้วค่ะ เอ่อ กบไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเยอะๆเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นเรื่องเป็นราว เป็นหัวข้อๆไปเนาะ ว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเป็นยังไง เแต่ละวันเป็นยังไงแต่ช่วงนี้กบก็จะลงคลิปแบบนี้แล้วค่ะเล็กๆน้อยๆไปก่อนแต่ถ้ากบมีเคล็ดอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในการดำเนินชีวิตเดี๋ยวกบจะมาเล่าในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้กบก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
แมกโนเลีย ถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วนี่ไงโต๊ะของเรามีการจองไว้ด้วยเห็นไหม ง่ายมากๆเลยตอนนี้ ดาริงกำลังเช็ค the menu เขาจะไม่มีคนมา เอ่อเอาเมนูมาให้เรานะคะแต่เราจะใช้การสแกนตรงนี้ค่ะเขาก็จะบอกว่านี่มีเมนูอะไรมันจะมีสแกนเมนูแล้วก็สแกนเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้คุณสามีกำลัง
I know คุณสามี
เออ <laughs> กำลังเลือกอยู่ค่ะ อันนี้ของกบคนเดียวนะคะ เป็นปลาค่ะ แล้วก็จะมี เอ่อเขาเรียกอะไร เฟรนช์ฟรายค่ะ แต่กบไม่ค่อยชอบเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีอ่าสลัด โอเค อันนี้กบกินได้ แต่ของกบแฟน <laughs> มีการบอกมันอยู่ แต่ของแฟนกบจะเป็นสปาเกตตี้ค่ะ อันนี้กบก็ไม่ชอบ แต่เชื่อไหมคะว่าจานใหญ่มาก แฟนกบนะคะ กินหมดแน่ไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือซากเลยค่ะ ถ้าจานนี้บ้านเราน่าจะกินสัก กินสักสามคนค่ะ <laughs> ไปค่ะกินข้าวกันค่ะทุกคน It's good. อันนี้จะเป็นที่ท่องเที่ยวกลางคืนค่ะ จะเป็นคาเฟ่ของเด็กๆวัยรุ่นค่ะ ที่นี่ เริ่มเข้าฤดู ใบไม้ผลิเด็กๆจะออกมาเดินเล่นกันค่ะ ช่วงนี้ เยอะมาก เมื่อก่อนจะเป็นที่เล่นสกีค่ะ ไปลานจอดรถกันค่ะ อุ้ยอากาศหนาวมาก อืม
Dum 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 da dum dum da ba da dum dum.